อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมเพียงแค่เราดาวน์โหลดแอปเล่นเกมทำเงินฟรีได้จริงแน่นอนนะครับผมไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรีมาแนะนำนะครับผมเป็นแอปใหม่เลยนะครับจะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนนะครับทำเงินได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เลยนะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า Earn money นะครับ Pay and Cash นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับผมใครที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาลองใช้งานกันดูได้แอปนี้เล่นฟรีนะครับสมัครฟรีดาวน์โหลดฟรีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการสมัครกันนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรอ่าโอเคนะครับผมเมื่อเราติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับให้เรากดฝั่งซ้ายมือนะครับคำว่าใช่นะครับผมอ่ากดมานะครับจากนั้นเนี่ยทางแอปก็จะแนะนำให้เราเข้าสู่ระบบเพื่อรับรางวัลตรงนี้เราก็กดเข้าสู่ระบบเป็นการสมัครนั่นเองนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมวิธีการหาเงินง่ายที่สุดนะครับเราก็กดล็อกอินนะครับผ่าน Google ก็ได้นะครับผมตัวนี้มีช่องทางเดียวในการสมัครเนาะ Google เนี่ยก็คือการสมัครผ่านอีเมลนะครับเราก็กดสมัครได้เลยนะพอเราสมัครเสร็จนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าแรกแบบนี้เลยนะครับสำหรับรหัสโค้ดนะครับผมไม่ต้องกรอกก็ได้นะพอเราเข้ามาที่หน้าแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูกันนะครับว่าทีละเมนูเนี่ยมันคืออะไรทำเงินอย่างไรแล้วก็ถอนเงินตรงไหนนะครับเมนูนะครับผมมีทั้งหมดสามเมนูด้านล่างนะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับเมนูหน้าแรกนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับผมจำนวนเหรียญทองผู้ใช้ใหม่เนี่ยยังไม่ขึ้นนะตรงนี้นะครับก็จะมีเมนูที่เราสามารถเข้าไปทำภารกิจได้นะครับผมอ่ากดเข้าไปนะครับอันนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการประมวลผลนะครับในส่วนของการติดตั้งหรือว่าทำภารกิจของเราเนาะที่เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็มาทำภารกิจได้นะครับถ้าเรายังทำไม่เสร็จนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมข้อเสนอสุดพิเศษนะครับผมอ่ะกดเข้าไปตรงกรอบสีม่วงนะตัวนี้เราก็กดเปิดเลยนะครับฝั่งขวามือกดเปิดนะครับเปิดการเข้าถึงของแอปนะครับผมถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าถึงเมนูต่างๆได้นะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปต่างๆแล้วก็จะมีการดูวิดีโอนะครับเราสามารถเข้ามาดูเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้นะต่อมานะครับผมรูปจอยเกมสีฟ้านะครับอ่าเป็นข้อเสนอเกมนะครับเราก็กดเข้ามาเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเกมนะครับเพื่อที่จะเข้ามาเล่นเข้ามาทำภารกิจนะครับแอปเกมตรงนี้เราสามารถติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับจะได้รับคะแนนทั้งหมด สามพั พันห้าร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับเราจะได้รับทุกนาทีนะครับผมตามเวลาตรงนี้ที่เขากำหนดนะครับผมเราก็กด Play Now นะครับติดตั้งลงในเครื่องของเรา หลังจากที่เราติดตั้งแล้วนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับตรงรูปหัวใจเนาะแล้วเราก็เข้าไปทำภารกิจที่เราดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับประมาณนี้นะต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยในกรอบสีชมพูนะครับอันนี้จะเป็นข้อเสนอนะครับในการหมุนวงล้อเนาะสำหรับการหมุนวงล้อตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการหมุนเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะแต่ถ้ามันเป็นโฆษณานะครับเราก็ไม่ต้องกดเข้าไปนะครับให้เรากากบาทปิดไปเลยนะครับผมกดออกไปเลยนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของการเล่นนะครับคนที่จะดูให้ดีด้วยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับอันนี้ก็กากบาทปิดไปนะครับไม่ต้องเข้าไปเล่นนะต่อมานะครับผมโบนัสทดลองเล่นนะครับผมเพียงรับนะครับผมอ่ารับเพิ่มนะรับเพิ่มอันนี้เป็นการรับเพิ่มนะครับก็คือการติดตั้งดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆนะครับก็จะมีเกมต่างๆให้เราเข้าไปติดตั้งเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจนั่นเองนะครับตรงนี้เราจะติดตั้งหรือว่าไม่ติดตั้งก็ได้ถ้าเราอยากมีคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดแอปตรงนี้ได้นะจะมีแบบสำรวจเพื่อที่จะทำรับคะแนนได้ด้วยนะสำหรับใครที่ติดตั้งแอปในหน้านี้เนี่ยเราต้องดูภารกิจด้วยนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการทำเลเวลห้าสิบให้สำเร็จและรับมากขึ้นสำหรับระดับต่อไปในเกมนี้นะครับผมก็ดูได้นะครับว่าภารกิจคืออะไรนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมอันสุดท้ายนะครับผมสีฟ้านะอ่ะกดเข้าไปนะครับอ่าผมกดไปแล้วนะมันน่าจะยังไม่เปิดนะครับผมอันนี้น่าจะยังไม่เปิดเนาะสำหรับอันสุดท้ายนะครับต่อมานะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมตัวนี้จะมีแท็บเมนูนะครับสี่เมนูเราสามารถเลือกหัวข้อได้ว่าเราจะกดผ่านเมนูไหนนะครับแต่ถ้าเรากดเมนู all นะครับมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดให้เราดูเลยว่ามีภารกิจอะไรบ้างที่เราสามารถทำแล้วก็ได้รับในส่วนของคะแนนเนาะภารกิจตรงนี้เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปทำภารกิจได้นะครับตรงนี้มันเขียนบอกว่ารับ หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกวันนะครับอ่ะเรากดเข้าไปดูซิเขาให้เราทำอะไรภารกิจมีอะไรบ้างนะครับเราก็มาดูรางวัลภารกิจนะครับผมตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเรียงลงไปเลยจนถึงข้อที่หกนะครับเราก็อ่านดูครับเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยเนาะดูวิดีโอและรับเหรียญนะครับสิบหกนะครับผมสิบหกคะแนนนะดาวน์โหลดแอปและรับทันทีเลยหนึ่งร้อยสามสิบสามคะแนนเปิดแอปที่เราดาวน์โหลดนะครับในวันที่สองนะครับและรับห้าคะแนนในวันที่สามนะครับเปิดแอปที่เราดาวน์โหลดนะครับในวันที่สี่ก็เปิดแอปที่เราดาวน์โหลดนะครับในวันที่ห้าเปิดแอปที่เราดาวน์โหลดก็คือเราจะต้องเปิดแอปนี้ต่อเนื่องห้าวันนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จนะทุกแอปนะครับผมเราจะต้องทำภารกิจนะครับซึ่งถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้วเราไม่สามารถเข้าไปเล่นได้อันนั้นเราจะไม่ได้รับในส่วนของคะแนนเนาะอันนี้นะครับผมเพิ่มรายได้ต่อวันของคุณเก้าร้อยบาทนะครับอ่ะเราก็มาดูว่าภารกิจมีอะไรนะครับดูวิดีโอดาวน์โหลดแอปประมาณนี้เราก็ทำตามภารกิจได้เลยนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการทำภารกิจแล้วก็ในการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะนี่ครับก็จะมีเกมนะครับเป็นเกมโปเกมอนนะครับหรือว่าเกมล็อกนะครับเป็นการต่อจิ๊กซอว์หรือว่าต่อตัวต่อนะครับประมาณนี้บางอันเนี่ยก็เป็นแอปเทรดนะครับเป็นกระเป๋าคริปโตนะครับผมก็ควรที่จะดูให้ดีด้วยนะว่าแอปฟรีหรือเปล่านะครับประมาณนี้โบนัสนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำโบนัสนะครับผมก็เป็นแอปต่างๆเหมือนกันในส่วนของเมนูนี้มันรวมกันทั้งหมดแล้วนะครับผมอันนี้เป็น new นะฮะนี่ยังไม่มีมาเนาะนี่ครับเราก็มาดูภารกิจได้ว่าภารกิจเขาให้เราทำอะไรนะครับเป็นการดูวิดีโอนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูเพื่อที่จะเก็บในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับในส่วนของกิจกรรม เมนูกิจกรรมตรงนี้ควรที่จะดูให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าบางอันนะครับอาจจะเป็นเว็บลงทุน หรือว่าการชวนไปเล่นพนันนะครับ ก็ควรที่จะดูให้ดีเนาะผมไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับ ก็ควรให้ดูให้ดีก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีภารกิจนะครับที่เราสามารถเข้าไปทำกันได้นะครับผมถอนตอนนี้ สี่สิบ บาทสำหรับรางวัลมือใหม่นะครับอ่ะเขาบอกว่ากิจกรรมจำกัดเวลาไปที่ตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะรับเหรียญทอง สี่พัน เหรียญนะครับแล้วก็ถอนเงินได้ทันที สี่สิบ บาท แล้วก็กดไปที่อ่ะพอเรากดมาแล้วนะครับเราก็ต้องดาวน์โหลดแอปนี้ลงในเครื่องของเราแล้วเราก็ทำภารกิจแค่นั้นเลยนะครับตามที่เขากำหนดนะครับผมก็คือตรงนี้นะเห็นไหมนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ทำภารกิจแค่นั้นนะครับผมถ้าเราทำเสร็จเราก็ได้รับในส่วนของคะแนนไปนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูที่เมนูของฉันนะครับสำหรับคนที่ต้องการถอนเงินเนาะอยากจะทำการถอนเงินเนี่ยต้องถอนตรงไหนอย่างไรไม่เข้าใจนะครับก็กดมาที่เมนูนี้นะครับแล้วก็กดไปที่กระเป๋าสตางค์นะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้จะต้องเพิ่มในส่วนของวิธีการถอนเงินแล้วก็กดบวกเข้าไปการถอนเงินนะครับผมมีสองช่องทางให้เลือกนะครับมี TrueMoney Wallet แล้วก็เหรียญ ยู เอส ดี ที เราสามารถเลือกช่องทางการถอนเงินได้ว่าเราจะถอนอะไรถ้าเราจะถอน TrueMoney Wallet นะครับเราจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะตรงนี้จะเป็นการเพิ่มบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งนะครับ TrueMoney Wallet นะครับป้อนหมายเลขบัญชี Wallet กระเป๋าเงินของคุณนะกรอกลงไปในช่องแรกเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับจะใช้อันเดียวกันก็ได้นะครับผมถ้าเป็นเบอร์ Wallet นะชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Wallet เลยแล้วก็อีเมลที่สามารถติดต่อได้หรือว่าอีเมลของบัญชี Wallet นั่นเองใส่ลงไปตรงนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่กรอกนะผมจะกรอกตอนที่ผมสามารถถอนได้แล้วนะครับเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับก็จะเป็นลิงก์กระเป๋านะฮะเรากรอกลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับชื่อนะครับผมชื่อจริงนามสกุลจริงตามกระเป๋าหรือว่ากระเป๋าคริปโตที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผมแค่นี้นะครับผมแนะนำเป็น TrueMoney Wallet จะดีที่สุดนะสำหรับการถอนเงินนะครับถ้าคุณไม่เก่งเรื่องเหรียญคริปโต ยู เอส ดี ที นะครับก็แนะนำเป็น TrueMoney Wallet จะดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการถอนเงินนะครับเพื่อนๆก็ลองเก็บคะแนนก่อนก็ได้นะแล้วก็ค่อยมาถอนเงินนะครับค่อยเพิ่มช่องทางการถอนเงินทีหลังก็ได้เนาะตอนนี้นะครับผมยังไม่มีคะแนนนะเดี๋ยวผมมีคะแนนครบแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปการถอนเงินให้ดูว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับต่อมานะครับผมสำหรับคนที่ต้องการอยากจะแนะนำนะครับกดเชิญชวนตรงนี้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถกดแบ่งปันต่อได้นะครับจะเป็น Messenger ไลน์ Telegram WhatsApp Instagram Facebook Twitter หรือว่า YouTube TikTok ก็สามารถแนะนำได้นะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนอกในการแนะนำเพื่อนการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดดูตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีเครื่องหมายคำถามอยู่ลองกดเข้ามาดูนะครับว่ามันจะเขียนว่าอะไรบ้างนะครับผมกดไปแล้วนะครับผมไม่มีอะไรขึ้นมาให้ดูเลยนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับ วี ไอ พี นะครับโปรโมชั่นนะแล้วก็มาดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะครับมี Telegram ด้วยนะโอเคนะครับผมก็การใช้งานประมาณนี้แล้วก็รวมไปถึงการถอนเงินนะครับเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูในคลิปถัดไปเนาะเพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ